สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวย่านสีลมบางรักนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ก็เริ่มสตาร์ตตั้งแต่เลนี่เลยนะครับ เข้าสู่ถนนสีลมดูบรรยากาศ ที่จริงคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนสีลมนี่เคยทำแล้วแต่เป็นปีแล้วล่ะนะครับ อันนี้นานๆมาแล้วก็เลยว่า ช่วงนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ หลังจากสตาร์ทเข้ามาก็ เห็นความเจริญนะครับในเรื่องตึกแถวอาคารพาณิชย์เนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ ก็ไม่มีแทรกนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกสูงโรงแรมคอนโด อาคารสำนักงานบริษัทห้างร้านเนี่ยเยอะนะครับสำหรับ ถนนสีลม ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟนะครับ บี ที เอส ศาลาแดงนะครับ ตรงนี้สถานีศาลาแดงอ่ะข้ามมา ตรงนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีการก่อสร้างกันเรื่อยๆนะครับสำหรับถนนสีลม คือไม่หยุด ที่จะมีการก่อสร้างนะครับ ตึกสูงคอนโดโรงแรม อาคารสำนักงานพวกนี้ก็จะแน่นนะฮะเห็นนะตึกค่อนข้างที่จะสวยงามสะอาดสะอ้านด้วยนะครับ ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นแหล่งเศรษฐกิจตึกสูงๆคอนโดหรูหราพวกนี้โรงแรมศูนย์การค้านี่ก็จะเต็มไปหมดแต่ ในเรื่องของ ความ สวยงามในเรื่องของต้นไม้เขาก็จะปลูกกัน ถ้าว่างๆเขาก็ปลูกฮะ ก็ร่มรื่นสีเขียวก็เต็มไปหมดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ปล่อยให้ มีแต่ ตึกสูงๆสวยๆนะครับ ตรงนี้ต้นไม้ก็ ร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับถนนสีลม อันนี้ผ่านตรงนี้ก็ ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็แอดมินก็เคย ก็มาตั้งบูธมาติดต่ออยู่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ อันนี้แอดมินมาวันธรรมดานะครับ รถไม่ได้ติดอะไรมากมายนักนะครับสำหรับเส้นนี้แอดมินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่ที่ผ่านมาเห็นคนบอกว่ารถติดรถติดแถวสีลมเนี่ยแอดมินมาไม่เคยติดเลยนะครับ ทุกครั้งที่มาก็ติด เล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ถือว่าติดหรอกนะฮะพวกไฟแดงอันนี้ สีลมตัดกับถนนนราธิวาสนะครับ ตรงนี้ก็ข้ามมาก็ติดไฟแดงนิดหน่อยตัดตัดออกนะครับถ้าติดไฟแดงเนี่ยก็ดูในแนวตึกแถวหรือเอ่อดูในแนวคอนโดโรงแรมเนี่ยที่เห็นนี่ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ตัดกับพวก ต้นไม้เขาก็ปลูกกันเต็ม ให้ความร่มรื่นนะครับ สีเขียว จริงๆตรงนี้ในช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ คนผู้คนเนี่ยเยอะแยะเนี่ยเขาทำงานอยู่ในอาคารหรือว่าตามตึกตามอะไรนะครับ ที่ไม่ค่อยเห็นกันเดินพลุ่นพล่านที่จะเห็นกันเดิน พลุ่นพล่านเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนี่ก็จะเป็นในแนวของกลุ่ม พวกนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ ส่วนคนที่เห็นบอกว่าทำไมเหมือนเงียบๆที่จริงก็ไม่ได้เงียบหรอกนะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาเขาทำงานนะครับก็ไม่ค่อยออกมาก็เป็นผลดีกับแอดมิน ที่ได้มีการขับรถแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ รถก็ไม่ต้องติดอะไรมากนักนะครับ ตรงนี้ก็เห็นกันเต็มๆนะครับเนี่ย ตามตึกตามอาคารอันนี้วัดแขกนะครับเพิ่งจะ มีงาน อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ ก็ งานจบไปแล้วนะครับตรงนี้ทางตอนนี้มีงานก็รถติดนิดหน่อยนะครับแค่ติดช่วงที่คนเดินผ่านข้ามถนนไปมาแค่นั้นเองอันนี้ก็ข้ามมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ก็บนถนน สีลมถนนสีลมเนี่ยแยกเยอะเพราะว่ามันจะต้องแยกไป สาทรบ้าง สุรวงศ์บ้างนะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของทำให้รถติดแต่ว่าในส่วนของแยกแต่ละแยกถนนที่ว่าระหว่างสีลมไปสาทรหรือว่าสีลมไปสุรวงศ์ตรงนั้นเนี่ย ตึกคอนโดอาคารสำนักงานสูงๆอย่างเงี้ยก็เต็มไปหมดเหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวไม่ได้ต่างกับถนนสีลมนะครับใน แยกไม่ว่าจะเป็นถนนพิพัฒน์ถนนศาลาแดงหรือว่าถนนคอนแวนต์พวกนี้ก็จะเต็มไปด้วย คอนโดหรือว่าอาคารสูงๆตึกโรงแรมหรูหราพวกนี้แหละเยอะ หรือแม้กระทั่งไปฝั่ง ถนนสุรวงศ์ก็เช่นเดียวกันนะครับถนนที่ข้ามไปก็ จะเป็นตึกแนวตึกสูงๆที่เหมือนท่านผู้ชมได้ดูนี่ฮะถึงจะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มของนักท่องเที่ยวนะครับที่เห็นเดินเพ่นพ่านกันบ้างนะครับแต่ว่าในส่วนของคนไทยเนี่ยช่วงนี้เป็น เวลาช่วงทำงานนะก็ต้องอยู่ในออฟฟิศอันนี้ก็แอดมินเข้าใจนะครับเพราะว่าแอดมินก็เคยทำงานออฟฟิศมาเหมือนกันนะครับคือจะได้ออกมาก็ต่อเมื่อช่วงเที่ยงกับช่วงเลิกงานแล้วก็ช่วงเข้าทำงานนะครับตรงนี้จะไม่ค่อย ได้เดินออกมา ข้างนอกนะครับตรงนี้ก็ต้องอยู่ทำงานอยู่ในภายในออฟฟิศแหละนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็น ถนนเจริญกรุงนะครับก็จะถึงย่านบางรักนะครับซึ่ง แยกตรงนี้เนี่ยเห็นมีการถ่ายภาพกันเยอะมากนะครับเป็นภาพเก่าตั้งแต่ รัชกาลที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยในแยกเนี่ยเห็นกันเกลื่อนกันเลยนะครับว่า มีการถ่ายภาพกันเก็บไว้แล้วก็มาแชร์กัน นะครับอันนี้ถนนเจริญกรุงย่านบางรักนะครับตรงนี้ครับแอดมินขอจบคลิปตรงโรบินสันบางรักนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ตรงนี้อยู่บนถนนเจริญกรุงนี้ตึกแถวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะยังหนาแน่นกันอยู่นะครับแต่ก็ มี บางส่วนที่ทำเป็นคอนโดโรงแรมกันนะครับ ตามซอยก็จะมีทางเลี้ยวเข้าเป็นโรงแรมส่วนใหญ่เพราะว่ามันติดน้ำเจ้าพระยานะครับแชงกรีล่าโอเรียนเต็ลเนี่ยก็เลี้ยว ทางด้านขวามือเข้าไปก็จะเจอนะครับตรงนี้ครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ย่านสีลมบางรักนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ